กรุณาใส่หูฟังเพื่อบันเทิงกับคลิปนี้ไปด้วยกัน อะไรอะ ติดค่ะ
เฮ้ยคลิปเขาขับแล้ว แล้วเหรอ
กราบสวัสดีทุกคนก็ได้นะครับ
อ่ะ
วันนี้กับเกม มัก เป็นตัวดินตัวนี้นะครับ เห็นไหม <laughs> ก็คือตอนนี้อยู่กับเพื่อนคอลแลบร่วมงานที่ชื่อว่า ชื่ออะไรวะ
Easter Q ชื่อนิวชื่อนิวช่อง Easter Q ฝากด้วยฮะ
เอส คิว เขาได้มาร่วมงานแล้วก็มาอัดคลิปกับเรา แล้วก็มาทำร่วมคลิปด้วยกันตลอดทุกคลิปเลย
ให้จริงเฮ้อะ
ดังนั้น
โอเคก็เกมนี้ก็คือแบบเอาชีวิตรอดเหมือน Minecraft นะครับแต่ว่ามันเหมือนจะยากกว่านะครับเพราะว่า
เหมือนตัวดินอะ
ใช่เหมือนมักแปลว่าขี้โคลนนะครับผู้ชมโอเคก็แบบ นะเราจะเล่นแบบ อ่ะเล่นแบบง่ายสุดแล้วก็แบบตีกันได้ก็หมด เอาชีวิตรอดนะครับโอเคเริ่มกันเลยนะโอเคท่านผู้ชมก็วันนี้คือแบบอ่าเขาเรียกว่าวันแรกนะครับ
วันแรก วันที่ศูนย์อะ
วันที่ศูนย์ เอ้ยขอขอ setting แป๊บนะ
มันก็เป็นอย่างนี้นะ ตอนที่ข้าเห็นใน YouTube เอ้ยเก็บกด E ได้แล้วข้ามีหินแล้ว แกนะ
ได้หิน อู้หินได้หินแล้วต่อไปก็ตีต้นไม้ไง ใช่ตีต้นไม้
ทรี กดยังไงอะ
กดไงอ่ะ
กดทุบไง
อ๋ออ๋อมันต้องสอนให้เขาให้สอนก่อนเอาหินไปตีต้นไม้ไง
กดตรงไหนอะ
เนี่ย
อุ้ย
กด กดแท็บเนี่ยกดแท็บ
กด
กดยาง
ไม่ได้นะไม่เจอ กดไม่ได้
กด กดแท็บไง นี่ โอ้เลือดกระเซ็น <laughs> โอเคก็
ฉันขุดไม่ได้
โอเคแล้วได้ไม้มาแล้ว
โอ้กระตุกกระตุก
อ่ารอให้แกมาตีแล้วเนี่ย
ค่ะหาแถบไม่เจอ
กดแท็บ
กระโดดอีก
กดแท็บไง
แถบคืออะไร
คิวอ่ะใกล้ๆปุ่มเปลี่ยนภาษาไงโอ้โหแก
กด หินหายไปไหน
แกโยนทิ้งมั้ง อ่าเราเอาเอาหินให้เอาหินให้
นี่หินไม่ต้องเข้าใจละมันจะหยุด หินได้มา มานี่หิน
อ่า
เออ เออ
ครับไงวะ
ขุดทุบดิ เออ ได้แล้ว เฮ้อ
อ๋อเขาต้องการไม้สิบอันในการสร้าง
มันบอกว่าให้เราสร้างโต๊ะครับ
ใช่
เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนมีของอ่ะ
อ่า
เห็นปะ
มันต้องใช้เหรียญเห็นไหมเหรียญสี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 เหลืองอ่ะใกล้ๆเวลา
อ่ะ
อ่ะคือท่านผู้ชมครับอ่า คลิปนี้นะฮะผมจะเอาเล่นแบบครบห้าวันอ่ะครบห้าวันก็ ปิดคลิปนะครับอ่าแค่ห้าวันนะ
อีอะ เออเก็บไม้ ข้ามีมาแล้วใช่ไหม โอเค
ไม่ระวังดีกว่า
ค่าตัวคาบแล้วอ้าวแกคาบตัวคาบแล้วอะ
ปึ๊บ ใช่แล้วไงอ่ะ อ่าวางเลยวางเลยให้มันให้มันผ่าน achievement
ไอ้ตรง ไอ้ตรง
อืม
เออ
อืม น
<laughs>
ี่ อ่ะ
อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอะ เชือกเหรอ เพื่อนนี้คืออะไรอะอันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรอะ
อะไร น่าจะเป็นเชือกเอาไว้พันมั้ง
พันคอพันคอ
ไหน พันคอเชือกพันคอ เนี่ยยี่สิบห้าเหรียญทองในการเปิดเห็นไหมมันบอกอยู่
ค่าตัดต้นไม้ดีกว่า
เอาถ่านเอาหินตีถ่านไม่ได้โอ้ยแย่
ลืมลืมจับหิน
เก็บหินดีกว่า
เอีย เอีย
ว้ายเก็บหิน วู้ ฮึบ นี่นี่ก็สี่ทุ่มเลยนะสี่ทุ่มในเกมแล้วเดี๋ยวก็เช้าก็ไปวันถัดไป
เร็วจังเลย
นั่นสิทำไมมันไม่มืดอ่ะมันยังสว่างเลยสว่างจ้าอยู่เลย
ต้องยี่สิบห้าเหรียญก่อนถึงจะเปิดกล่องได้
ใช่แกสามารถกินเห็ด อ่ากินเห็ดเพิ่มเพิ่มเลือดได้ด้วยนะ
ไม่ฉันเก็บไม่ได้ กินเห็ดเหรอเห็ดเหรอ
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กินเห็ดเพื่อเพื่อเพิ่มอาหารอ่ะกินเห็ดเพิ่มอาหาร เนี่ยเก็บเห็ดกินไง
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวแก อะไร
มันฆ่าทุบหินอยู่เลย
ไหนอ่ะแกอยู่ไหน
แกอยู่ไหน
อ๋อ อยู่นี่อยู่นี่โอ้เริ่มมืดแล้ว ไหนอันนี้มันอันนี้มัน อ่าถ่านชาโคไง
อ๋อต้องมีที่ขุดก่อน
ใช่แกเก็บเห็ด
เฮ้ ยข้ารู้สึกใจไม่ดีเลย ข้าต้องการบ้าน ว่ากระตุก
เอาขวาน
ว้ายซอมบี้โอ้ยว้ายว้าย
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยโอ้ยมันปลาได้ด้วยโอ้ยตายเหอะจอร์จ อื้อหืองวดแรกก็จะเอาละ
หนีแล้ว หนีแล้ว
เอ้ยช่วยกันหน่อยดี
ไม่มีดาบอ่ะช่วยอะไรไม่ได้
หินไงหินหิน
มามามา เอ้ย
โอ้ย
อ้า อ้าอย่าตี
เออเอาไงอ่ะ อุ้ยอุ้ยตีคนตีคน
โอ้ยโอ้ยอย่าตีอย่าตีฉันอย่าตีฉัน
บอกแล้วให้ปิด damage เออ
ไม่เอาอยากตี โอ้ย โอ้ย มามาเทควันโดอึ๊บ อย่าตี
โอ้ย โอ้วเออ
เออ ทุบกระบาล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 
โอ้โหเยอะเยอะเกิน
ทุบกระบาลหนึ่งไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว
โอ้ย
เหมือนกอบลินเลยเหมือนกอบลินเลยอะดูดิ
แตก
เออ
ใช่กอบลินสเลเยอร์
เออ
อุ้ยแกจะแตกแล้วอ่ะ ตายตายหมดคืออันนั้นนะ
ฮะ
เอ้ยสว่างแล้วสว่างแล้วผ่านไปหนึ่งวันแล้วเย่
เออ โชคดี
แต่แต่แต่
อีกตัว
แต่แต่แต่
เอ้ย
พี่
ทุบหัวไปเลย
เออได้ แกได้กี่เหรียญทองแล้ว
ได้สี่ห้าเหรียญ
เราได้เก้า
ข้าต้องการ
เก็บเห็ดมากินเร็ว
ข้าต้องการเห็ดเห็ดอยู่ไหนเนี่ย
ตามพื้นไง
ตอนนี้มันหาหายากไงไม่รู้เห็ดอยู่นู่นเดี๋ยวข้าไปเอาก่อนนะ
โอเค ระวังตายนะ โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
ตัวนี้แบบกดเหมือนไมน์คราฟเลย กินก่อน
ใช่แต่มันปุ่มเปิดปุ่มเปิดแท็บมันต่างกันไง เก็บหินก่อนนะ
เห็ดเห็ดเห็ด
เก็บหินครับเอาอีสเตอร์
แอปเปิ้ล
อ่า pickaxe wood ห้า
เฮ้ย มอมมี่ป่ะนะมันข้าเห็นมอมมี่เลย
อะไรมอมมี่
ไม่รู้หุ่นเป็นมอมมี่อ่ะ
อ่ามันคืออะไรวะบรังบรังคืออะไรวะบรังอะ
เฮ้ยเจอวัว อะไรอะไรบาง
วีด วีดกินได้ปะวะ มีอะไรกินกินได้กินหมดเลยตอนนี้
ๆไม่ใช่มอมมี่เป็นหุ่นยืนได้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
ไหน
อะไรเนี่ย
อะไรเอ่ย ไม่รู้อุ๊ย อุ๊ยแอปเปิล อืม ตอนหัวค่ำแกเอาแอปเปิลมาย่อยั่วข้าสินะ <laughs> เป็นผลไม้ที่ข้าชอบข้าได้แอปเปิลแล้วเฮ้ย เป็นหุ่นยืนได้ไม่รู้สิมันคืออะไรอนุสรณ์หรือเปล่า เป็นอนุสรณ์แบบเออน่าจะเป็นบอสมั้งไอตัวเรียกบอสอะเห็นพี่เจมส์เล่นสกิททีวีอะ
อ๋อ ของข้าไปดูพี่แป้งอะไรนะเขาชื่อพี่แป้งอะไรสักอย่างอะแต่ไม่ใช่
ซีบิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ซีบิงแต่พี่แป้งอีกคนหนึ่งอะ จำไม่ได้ชื่อช่อง
ยังไง
เราชอบดูพี่เขามาก
อ๋อ เราไม่รู้อุ้ยเฮ้ยข้างบนแอปเปิลเยอะเลยมาเก็บมาเก็บมาเก็บ
อะไรอะ ไหนแกอยู่ไหนข้าหาไม่เจอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้แอปเปิลแอปเปิล
อยู่นู่นเนี่ยเหรอ
ใช่เยอะมากเลยแอปเปิลได้เยอะมาก แย่งละ
เอือ
เออ
เอือ เอือ
เอ้ยแกเป็นอะไร
เอือ
แกออกนึกว่าโอ้โหนึกว่าบาดเจ็บอะไรเงี้ย
อะไร ตีวัวข้าจะเอาวัวข้าจะกินเนื้อวัว
โอ้ย
เนื้อมีประโยชน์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 เออได้แล้ว
เราไม่โลภเราไม่โลภ
เอาเนื้อมา
เราจะเอาแอปเปิล
เอาเนื้อมา เตี
ทำทำดาบทำขวานไว้ก็ได้นะ
แป๊บนึง
บรังคืออะไรล่ะแล้วแล้วบรังคืออะไร
ไม่รู้สิเออได้เนื้อแล้ว
บรังคืออะไรอ่ะไม่รู้ อ่ะเจ้ากินเนื้อไปเลย
เอือ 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 ไปไหน เอือได้เนื้อ อ้ายอย่าตีโอ้ โอ้ดูเลือดดิหายไปเลยเหลือสามสี่เนี่ย
เออ โทษโทษโทษ
ตั้งใจชัด
นึกนึกว่า ลืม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 
อะไรลืมลืมเหมือนตั้งใจอ่ะ
ลืมลืมโอ้ยลืม หาบรังก่อนบรังคืออะไรอันนี้เฟียทรีแล้วบรังคืออะไรอ่ะ
เจ็บจุงเบย
บังคืออะไรวะ หาบังมาทำขวานไปสับ
เฮด หญ้าฟางเหมือนหญ้าฟางเนี่ยอันนี้เอามาทำอะไรได้เอ๊ะมันคืออะไรอยากรู้
ไม่รู้หาหา
อ่านมีออก อ่านมีออก
คืออย่างวะ อุ้ยโอ้โอ้
แอปเปิล
โอ
อะไร
้
อะไร อยู่ไหนอ่ะ อ้าว
โอ้โห โอชีต
กอบลินเต็มเลย แกทำอะไรตรงนู้นน่ะ
เราไม่รู้ว่าคืออะไรเราไปกดตัวอีแล้วมันก็แบบมี monster ออกมา
วายมันเดินแล้วเพราะตอนนี้แกอยู่ไหนข้ายังงงอยู่เลย
อืมโอ้โหตีไม่เข้าเอาฟางตีไม่เข้า
ไม่เห็นข้า เฮ้ยมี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 บนไดโนเสาร์ลิ้นพัน
แกอยู่ไหน ไอ้
Help me help me help me
อุ้ย
help me เอ้ย
แกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเกือบใกล้ๆโต๊ะคราฟอ่ะ อ้าวจะตายหาแล้ว
เออ
เอ้าเอามา
เราจำไม่ได้ดิ
เหมือนมังกร เออเออใจเย็นใจเย็นอีกตัวนึงตายแล้วโอเค
แกอยู่ไหนวะ
โอ้ยเกิดอีกแล้ว กระบาลหนึ่งกระบาลสองกระบาลสามกระบาลสี่กระบาลห้า
เอ้ย แกอยู่ไหน
โต๊ะครับไง
จำไม่ได้แล้วโอ้ย โอ้ยตายเหอะ แกอยู่ไหนเนี่ย
มันดูกลับหลังไงมันค่าถึงเห็นแบบอยู่นะ แกอยู่ไหนข้าอยู่โต๊ะครับเนี่ย
เราไม่รู้อยู่ไหน
เมื่อกี้เห็นดวงจันทร์มันขยับเร็ว
เราเราจะตายแล้วอ่ะ
เอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เราจะตายแล้ว เรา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 จะตายแล้วอะ
มันมันเป็นสีแดง
โอ๊ยใจเย็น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 
วันที่สองแล้ว วันที่สองแล้ว
ใจเย็นใจเย็น โอ้ยจะตายแล้ว
อ้าวถ้าแกตายแล้วข้าจะไปหาแกที่ไหนข้าจะได้ไปชุบไงแต่ข้าไม่รู้แกอยู่ไหน
เออ ไม่รู้
<laughs> ไปไหน
เราก็หาแกอยู่
อะไรเนี่ย อ่านมีเออมัน ฮานิฮาโน อ่านี่ของ
ทำไมมันไม่ ขึ้นชื่อให้หาเลย
ครับอันนี้มาก่อนเออ อันนี้มันยังไงอะ นี่ไงได้เลี้ยว
อืม อืม
เยี่ยมยอดเอ้ยนี่บ้านแล้วก็ได้
อืม
เยี่ยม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 
ใน
ข้าอยากได้บ้านสูงๆดีกว่า เอาบันไดมาด้วยเอาไม้ไม่พอ
อุ้ยอุ้ยตาย โอ้มันปามาตายเลย
เอ้ย เออข้าเหมือนข้าจะ เห็นแกแล้วป่ะ
ใช่นะ ตรงนั้นแหละ โอ้โห
เหรอคะ
ไม่นะ
ถ้าจะแล้วล่ะ เยอะเลยเด็
วิ่งไปเลย
ไม่วิ่ง
กดชิปวิ่งเลย แกตายนะตายชุบกันไม่ได้นะ
ไม่ได้ อุ้ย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 
เฮ้ยแก
Help me
แก ป้าสองครั้งตายนะ
เออจุก อุ้ย
ตายแล้วเอื้อ
เอ้
เอื้อ
ย
เอื้อ เหรียญไม่พอด้วยดิ
อ่าใจตัวแหลกตัวแหลกเลย
ร้อย ตายคู่ โอ้
โอ้สองวัน
เราอยู่ได้ถึงสองวัน โอเคท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ โอเคบายนะผม
อย่าไปงั้นไป
เจอกันในคลิปหน้านะฮะ
เจอกันคลิปหน้า อี พี สองนะคะ
ใช่จะเริ่มต้นใหม่แล้วกันจะให้ ติดตัวให้ดีกว่านี้นะฮะ โอเคคลิปนี้คือแบบทำแบบอ่าเขาเรียกว่าทำแบบ
งั้น เพื่อความสนุกนะคะ
ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ครับผมไปจบคลิปมาผมบายฮะ
ก็ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี สองนะคะผมบ๊ายบายทุกคน
บาย
อย่า
บายจ้า
อย่าลืมกดไลค์ให้เขาด้วยนะ อ้าว
บาย